ริ้วรอยร่องลึก ผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใส จุดด่างดำ รอยสิว รูขุมขนกว้าง หากคุณกำลังประสบกับปัญหาเหล่านี้ ให้ Colly Collagen เป็นทางออกสำหรับคุณ Colly Collagen 6000 มิลลิกรัม ผลิตจากคอลลาเจน 100%คุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น ผ่านกรรมวิธีการผลิตจนเป็นคอลลาเจนในรูปแบบผง ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กถึง 6,000 มิลลิกรัม มีกลิ่นหอม รับประทานง่าย ทำให้ Colly Collagen ถูกดูดซึมได้ดียิ่งขึ้น และยังมีส่วนผสมของวิตามินซี ที่ช่วยเสริมฤทธิ์และต้านอนุมูลอิสระ จึงทำให้ Colly Collagen เห็นผลได้รวดเร็ว และชัดเจนกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปตามท้องตลาด และถูกยอมรับจากผู้ใช้แล้วว่า เห็นผลไวและได้ผลจริง
Colly Collagen ใช้แล้วเห็นผล 100%ค่ะ สวยใสด้วยคอลลี่
Colly Collagen คอลลาเจน 100%จากประเทศญี่ปุ่น ปกติ 1 กล่องราคา 2,450 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 กล่องในราคาเพียง 5,850 บาท สนใจสั่งซื้อหรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์